สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ Kru New มาเสริมวิธีคิดนะครับในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเฉลยจาก DLTV ด้วยนะครับวันนี้นะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสาม นั้นยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเรื่องของเศษส่วนอยู่นะครับแต่ว่านะครับวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงวิธีทำแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นครับอย่างที่ครูบอกแหละครับว่าเวลานักเรียนเจอโจทย์ปัญหานั้นนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คืออ่านโจทย์หนึ่งรอบก่อนนะครับแล้วก็คิดตามลำดับขั้นตอนถ้านักเรียนจำได้แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสอง นั้นนะครับเราก็จะดูทีละขั้นตอนอย่างเช่นว่าโจทย์ทำอะไรโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับถึงจะลงมือทำได้นะครับวันนี้เรามาลองกันนะว่าเราจะทำได้ไหมฮะแก้วซื้อน้ำตาลปี๊บเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมครับซึ่งน้อยกว่าน้ำตาลทรายครับซึ่งน้อยกว่าน้ำตาลทรายเศษห้าส่วนหกกิโลกรัมแก้วซื้อน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัมนะครับดูสินะครับนี่ฮะคุณครูนะครับสังเกตว่านะครับเขาใช้แผนภาพนะครับในการช่วยนะครับนี่ฮะน้ำตาลปี๊บครับมีเท่านี้ครับน้อยกว่าน้ำตาลทรายครับแสดงว่าน้ำตาลทรายนั้นมากกว่าใช่ไหมครับนี่ฮะก็คือส่วนทั้งหมดเนี่ยครับคือส่วนของน้ำตาลทรายดังนั้นครับแก้วมีน้ำตาลทรายหรือแก้วซื้อน้ำตาลทรายก็ต้องนำมาทำอะไรกันครับมาบวกกันนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องนำเศษสามส่วนสี่บวกด้วยเศษห้าส่วนหกนะครับดูครับตัวส่วนครับเป็นส่วนสี่กับส่วนหกใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนนะครับตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโดยการนะครับตัวส่วนสี่เนี่ยต้องคูณด้วยเลขสามนะครับตัวส่วนหกนะครับต้องคูณด้วยเลขสองนะครับเศษสามส่วนสี่นะครับก็คูณด้วยสามทั้งตัวเศษและตัวส่วนเศษห้าส่วนหกก็คูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้อะไรครับสาม สาม เก้าใช่ไหมครับสี่ สาม สิบสอง ห้า สอง สิบ หก สอง สิบสองตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาบวกกันครับเก้าบวกสิบได้สิบเก้าใช่ไหมครับหลังจากนั้นครับนี่คุณครูทำให้ดูแล้วว่าได้หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองได้ยังไงนะครับเอาสิบเก้าตั้งหารด้วยสิบสองได้หนึ่งเศษเจ็ดนั่นเองหนึ่งไว้ด้านหน้าเจ็ดไว้ด้านบนตัวนี้นะครับอันนั้นเรียนก็ซื้อน้ำตาลทรายหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเองครับไปดูข้อที่สองครับวันแรกนะครับนิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางสามเศษห้าส่วนแปดกิโลกรัมนะครับอันนี้ชื่อเหมือนกันเลยนะฮะวันที่สองนิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางเศษสิบเก้าส่วนห้ากิโลกรัมครับในสองวันนี้นิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางต่างกันกี่กิโลเมตรครับ ตรงนี้ถามว่าต่างกันครับกี่กิโลเมตรครับ ก็จะต้องวิเคราะห์นะฮะว่าอันไหนเนี่ยมากกว่ากันอีกนะครับ ดังนั้น นักเรียนมาดูกันครับ นี่ฮะเราใช้เส้นนะครับในการทำให้นักเรียนทราบว่าเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะครับ โดยที่ว่าอันไหนยาวกว่าหรือสั้นกว่านะครับ มาดูกันครับ วันแรกครับสามเศษห้าส่วนแปดครับได้เส้นเส้นทางยาวแค่นี้ครับ วันที่สองครับเศษสิบเก้าส่วนห้าได้เส้นทางเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นถามว่าถึงความต่างตรงนี้นะฮะ นักเรียนจะทำยังไง ก็คือจะต้องเอาระยะทางนะครับที่มันมากกว่าตัวนี้ตั้งแล้วก็ลบตรงนี้ออกไปครับ ดังนั้นนะครับได้เศษสิบเก้าส่วนห้าลบสามเศษห้าส่วนแปดนะครับ วิธีการก่อนนะครับคุณครูขอเพิ่มเติมนิดนึงคุณครูไม่ได้เสริมมาตรงนี้นะครับ แต่คุณครูหวังว่านักเรียนนั้นจะจำได้นะครับ ว่านักเรียนจะต้องเปลี่ยนอะไรครับจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมครับ ก็เอาแปดคูณสามใช่ไหมครับ แล้วก็บวกห้า แปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ บวกห้านะฮะนี่ฮะนี่ได้เศษยี่สิบเก้าส่วนแปดนะครับ หลังจากนั้นครับตัวส่วนห้ากับแปดครับ มาดูกันห้า แปด สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ แสดงว่าตัวส่วนห้าต้องคูณด้วยเลขแปดและตัวส่วนแปดต้องคูณด้วยเลขห้าใช่ไหมครับ นี่ครับเศษสิบเก้าส่วนห้าต้องคูณด้วยแปดและเศษยี่สิบเก้าส่วนแปดต้องคูณด้วยห้านั่นเองนะครับ ดังนั้นแปด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ทดหน้าเจ็ดนะครับแปด หนึ่ง แปดนี่ฮะสิบห้าเนาะได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับส่วนด้วยสี่สิบลบด้วยยี่สิบเก้าคูณห้านะครับก็ได้หนึ่งร้อยเศษหนึ่งร้อยสี่สิบห้าส่วนด้วยสี่สิบนะครับ นักเรียนนะครับเอามาลบกันใช่ไหมครับดังนั้นในวันที่สองนะครับในสองวันในสองวันนี้นิวเดินออกกำลังกายในระยะทางต่างกันก็ตอบเศษเจ็ดส่วนสี่สิบนั่นเองนะครับ ไปดูกันครับสำหรับข้อที่สามนะครับ ทุเรียนนะครับสองผลน้ำหนักห้าเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมถ้าทุเรียนผลหนึ่งหนักสองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมทุเรียนอีกผลหนึ่งจะหนักกี่กิโลกรัมนะครับ มาดูซินี่ฮะเราใช้แผนภาพเข้าช่วยนะครับ นี่ครับน้ำหนักสองผลนั้นห้าเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมนะครับทุเรียนผลหนึ่งหนักสองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมเขาบอกมาแล้วหนึ่งผล ต้องการทราบอีกผลหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่ ลองเดาสิครับใช้วิธีการอะไรนะครับก็ต้องเอาน้ำหนักรวมของสองผลตั้งลบด้วยน้ำหนักของทุเรียนผลหนึ่งก็จะทราบน้ำหนักทุเรียนของอีกผลหนึ่งใช่ไหมครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนต้องเปลี่ยนเลยครับจำนวนคละให้เป็น เศษเกินก่อนนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกสามนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สี่ สอง แปดนะครับ บวกสามเช่นเดียวกัน นี่ฮะ ได้เศษ ยี่สิบแปด ส่วนห้า ลบเศษ สิบเอ็ด ส่วนสี่ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับ ตัวส่วนห้ากับตัวส่วนสี่ครับ มีตัวร่วมกันก็คืออะไรครับ นี่ฮะ ยี่สิบ ครับ ตัวส่วนห้าจึงต้องคูณด้วยสี่ และตัวส่วนสี่คือคูณด้วยห้าครับ นี่ฮะ มาแล้ว ยี่สิบแปด คูณสี่ ได้เศษหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ส่วนด้วย ยี่สิบ สิบเอ็ด คูณห้า ได้ ห้าสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับ เอามาลบกัน ได้อะไรครับ เศษ ห้าสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ ครับ นี่ฮะ คุณครูก็เปลี่ยนเป็นจำนวนค่าก่อนตอบนะครับ เอา ห้าสิบเจ็ด ตั้งหารด้วย ยี่สิบ ได้ สอง เศษ สิบเจ็ด ตอบ สอง เศษ สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ ครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ แพรนำน้ำส้มนะครับ เศษ ห้า ส่วน หก ลิตร ผสมกับน้ำสับปะรด เศษ เจ็ด ส่วน สิบ ลิตร จะได้น้ำผลไม้รวมที่มีน้ำส้มกับน้ำสับปะรดกี่ลิตรนะครับ ลองดูจากโจทย์ตรงนี้นักเรียนน่าจะเดาออกได้แล้วนะครับ ว่าข้อนี้เป็นการรวมกันใช่ไหมนี่รวม ดังนั้นใช้การบวกนะครับ มาดูกันเลย หก กับ สิบ ครับ เรามาหาตัวร่วมกันนะครับ หก ห้า ได้ สามสิบ สิบ คูณ สาม ได้ สามสิบ ดังนั้นตัวส่วน หก ต้องคูณด้วย ห้า และตัวส่วน สิบ ก็คูณด้วย สาม ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ บวกกันเป็นเศษ สี่สิบหก ส่วนด้วย สามสิบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อาจจะต้องทำเป็น มีการตัดทอนกันก่อนนะครับ เอาตัว เอา สอง เป็นตัวหารนะ สี่สิบหก หารด้วย สอง ได้ ยี่สิบสาม สามสิบ หารด้วย สอง ก็ สิบห้า ใช่ไหม หลังจากนั้นครับ นักเรียนก็ทำเป็นจำนวนคละก่อนตอบนะครับ เอา ยี่สิบสาม ตั้งหารด้วย สิบห้า ได้ หนึ่ง เศษ แปด ตอบ หนึ่ง เศษ แปด ส่วน สิบห้า นะครับ ก็นะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเสริมวิธีคิดนะครับ ในเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ